สวัสดีค่ะส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันจ้า วันนี้เราก็มากินส้มตำนะคะ ไก่อบตัวหนึ่งกับแบ่งมาค่ะ มันตัวใหญ่เกิน แบ่งมาค่ะน่องกับ กับปีกมัน อุ้ยมาเด้อค่ะหิวข้าวเพิ่งลวกผักข่อยตำบักหุ่งแซ่บเด้อสิบอกให้อืมอืมอื้อหือมาเด้อกินของกันเด้อค่ะเด้ออื้อหืออืมหนังโคตรแซ่บอื้อหืออือหืออืมค่ะอืมอยู่ต่อยู่ต่างประเทศ ได้กินแบบนี้เนี่ยอุ้ยเลิศแล้วก็โอ้เรื่องผัวฝรั่งเนาะดีเด้อค่ะ ผู้มันฮักเขายกตัวอย่างสั่งไอแฟมค่ะอืม <coughs> ยกตัวอย่างจังอาแฟงเนาะค่ะ ฝรั่งผัวผู้มันฮักเขาเนาะเห็นเมียกินมาม่าเมื่อวานนี้เนาะสมัคร สมัครน้ำมาม่าไอปะนี่สมัครไอหายใจบ่ทันมันก็เล่นหน้าซีดตาสั่นมา ตาเหลียกบ่รู้บ่รู้มา ย่านเมียตาย เป็นห่วงเมีย นี่ล่ะค่ะเบิ่งกันง่ายๆเนาะผู้มันฮักผู้มันเป็นห่วง บ่ร่ำบ่รวยสร้างมัน ว่าแต่ พออยู่พอกินแล้วก็ เขาฮักเราเขาดูแลเราได้ยามเราเจ็บไข้ได้ป่วย ยามเกิดหยังขึ้นเขาดูแลเราได้ก็เท่านั้นจบตั่ว แม่นบ่ กัน เท่านั้นจบตั่วสิหวังหยังหลายแม่นบ่ชีวิตคนเรา อันถ้า กินไปเว้าไป คันถ้า ผู้มันให้เราได้อุ้ยก็แสดงว่าเป็นบุญวาสนา เทิงฮักเราเทิงให้นั่นให้นี่เราได้นี่อุ้ย วาสนาเลิศ แม่นบ่ อืม แต่ว่า บอกเลยว่า มีส่วนหน่อย ที่สิได้นั่นได้นี่จากฝรั่ง อย่าไปหวัง เนาะ คันเขาบ่มีเงินเดียวแฟแท้ๆเขาบ่ให้เจ้าดอกอย่าไปหวัง คันถ้าจะอยู่นำกันเพราะว่าเพื่อว่ามันฮักเขาแท้พออยู่พอกินอยู่โลดแต่ถ้าสิไปหวังว่า ให้มันมาซื้อที่ซื้อหาทางให้ เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้ ถ้าเงินมันบ่หลายพอที่สิเฮ็ดให้เราน่ะถ้าเงินมันบ่หลายพอที่ เอ่อเหลือกินเหลือใช้น่ะมันเฮ็ดให้เราบ่ได้ดอกอย่าไปหวัง ฝรั่งก็คือคนไทย <coughs> ฝรั่งมีเงินฝรั่งบ่มีเงินเนาะก็เบิ่งเอา ฝรั่งมีหลายรูปแบบเด้อ ข้อยสิบอกให้ เมียฝรั่งน้องใหม่ มักจะเสียรูปฝรั่ง ฝรั่งมาขายฟันให้ <laughs> แล้วไปฝืน เสียเวลาถึง ไปหาบักไม้กับมันนั่น มาตัวมาต้มเขาอยู่น่ะ ตัวเขา เสียดอันนี้เสียดนั่นให้ซื้อนั่นซื้อนี่ให้น่ะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกน่ะ เสียเวลาถิ่มเสียรถ คนเฒ่ามันบ่ได้ถ่าเด้อ เบิ่งมันแค่ ย่างมากกับเดือนเดียวเท่านั้นล่ะเพราะคันรู้ว่าเดือนนึงก็ มันบ่ผ่าน อย่าไปเสียดาย บางคน ผู้สาวสายฟอ ได้ฝรั่งใหม่ๆ ฝรั่งตัวฝรั่งต้ม อืม สิซื้อนั่นซื้อนี่ให้ เอิ่มเดือนหน้าเดือนนั่นเดือนนี้เห็นบ่ มันตัวมันตัวอย่างเพราะว่า มันมีเฮามันบ่ได้จ่ายเงินเด้บ่ได้จ่ายเงินทางอื่นเด้เห็นบ่ <laughs> มันสิล่อเซิงเฮาอ่ะ รู้อยู่บ่ผู้เจ้าอ่ะ ระวังเด้อ เสียลูกฝรั่งนะ ฝรั่งขายฟันผู้หญิงก็เยอะแยะ หลอกผู้หญิงอยู่หลอกผู้หญิงไว้กับเจ้าของเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันบ่อยากเสียเงินค่าตัวจ่ายค่าตัวผู้หญิงคนอื่นเด้ คันอยู่กับเจ้าจะรู้จักมันแล้วมันบ่ จากที่ว่าจ่ายหลายๆก็สิกลายเป็นจ่ายหน่อยๆจากจ่ายหน่อยก็คือกลายเป็นจ่ายเลยจังซี้ บอกเลยบ่คุ้ม ลวกผักลวกนี่แซ่บกว่าผักสดเด้อมันหวานแหม หวานแล้วแซ่บ แซ่บมาเด้อค่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาว่านั่นว่านี่แพงติ ฝรั่ง แต่อีกอย่างหนึ่ง อืม ฮะ ฝรั่งตัวอันผู้สาวไทย เมียอันเมียเศร้า เมียเศร้า บ้านได้เป็นอัน เมียเขาเด้อเป็นผู้สาว <coughs> เดือนนั่นเดือนนี้ซื้อให้นั่นซื้อนี่ให้เด้อสิซื้อซี่ซื้อให้ซื้อทางให้ ขายฟัน <laughs> ขายฟันให้สาวฟัว สาวอัน สาวเมียเศร้าอ่ะ อย่าไปเสีย แต่มันตัวเทียสองเทียสามเทียนี่ก็คือไปเลย เพราะว่าบ่มีบ่มี โอกาสลุ่ง มันจะเสียเวลาถึง วันนี้เจ้าของกระเทาไปหน้า ไปแข่งขันกันดึงหน่อย เกิดไม่บ่ได้เลย เด็กหน่อยไม่โอ้ยไอ้ยิ้มซี่ยิ้มห่านไหว อย่าไปเสียดาย บ่มานบ่รุ่ง หาบ่ไม่ เนาะ <coughs> อย่าไปเสียดายมันว่าโอ้กูได้ฝรั่งแล้ว แต่ว่าบักฝรั่งบักนี้มันมาตัวเด้แต่ว่ารู้อยู่ว่าเขาตัวเขาต้มแต่ว่าผมไม่อยากทิมเขา เพราะว่าคำว่า ได้ผัวฝรั่งเรื่องนี้มันนั่น โคตรอันนี้เด้บัดเตีย บ่กล้าปล่อยมือเขา เมียฝรั่งเยอรมัน ต้องลาไปแล้วเด้อค่ะพอกันคลิปใหม่ค่ะคลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย